สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้มีอุปกรณ์เสริมนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับที่ ใช้ตัว ไขควงกระแทกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไขควงกระแทกรุ่นไหนก็ได้นะครับ อันนี้ที่จะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ นะครับยี่ห้อ DEWALT นะครับที่ใช้เป็นอุปกรณ์เสริม สำหรับ สว่านกระแทกหรือไขควงกระแทกก็สามารถใช้ได้นะครับเพื่อนๆ อันตัวนี้ก็จะเป็นของ DEWALT นะครับเป็น ใช้สำหรับ ในนี้เขาจะบอกว่าเป็นใช้สำหรับ ไขควงกระแทกก็ได้นะครับ ใช้สำหรับ สว่านกระแทกก็ได้นะครับ ก็จะมีหัวให้ 37 ชิ้นเลยนะครับ ก็จะบอกจำนวนนะครับตรงนี้ 37 ชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีดอก ไขควง แบบต่างๆให้นะครับ แล้วก็จะมีตัวหัวบล็อกให้ 2 หัว นะครับ แล้วก็ไขควงแบบสั้น เป็นหัวต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูข้างในกันเลยนะครับ หลังจากที่แกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะมี หัวไขควงต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ตัวสั้นนะครับ เป็นไขควงหัวแฉกแบบต่างๆนะครับ ตั้งแต่ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ แล้วก็จะมี ตัว เป็นไขควงหัวสี่เหลี่ยมนะครับ เป็น ไขควงหัวแบนนะครับ เป็นหัวแบนนะแบบต่างๆ แบบเล็ก ไปจนถึงขนาดกลางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หัวแฉกนะครับ แล้วก็หัวสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็หัวแบนนะครับ ด้านนี้จะเป็นหัวสั้นๆนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ตัวยาวนะครับ เป็นไขควงหัวแฉกนะครับ ขนาดต่างๆ แล้วก็จะมีหัวแบนขนาดต่างๆนะครับ แล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นหัวบล็อกนะครับ ให้มา2หัว นะครับ แล้วก็จะมีตัว ยิงสกรูนะครับ ตัวนี้ก็คือ ที่ผมซื้อมาอยากได้เลยนะครับ ก็คือเป็น ตัวนี้เป็นพระเอกเลยนะครับสำหรับในกล่องนี้นะครับ ตัวนี้คือพระเอกเลย เดี๋ยวจะมา แนะนำวิธีการใช้งานจะใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูติดตามนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น หัวกลม อันนี้ไม่ใช่หัวกลม เป็นหัวสี่เหลี่ยม นะครับ เป็นไขควงหัวสี่เหลี่ยมแบบยาวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวหัวแฉกแบบยาวนะครับ เดี๋ยวจะมาทดลองใส่ดูนะครับ สำหรับใน ตัวกล่องนี้นะครับก็จะ สามารถที่จะพับนะครับเก็บได้เป็นกล่อง อย่างสวยงามเลยนะครับสำหรับเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับให้กับ เราได้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับนี่ในกล่องก็จะมี แบบ หนังตัว ยี่ห้อที่ ทำเป็นนูนมาเป็นกล่องของ DEWALT นะครับอันนี้หน้าตาก็ น่าเก็บไปใช้งานนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะลองใส่ ให้กับ ไอตัวไขควงกระแทกดูก่อนนะครับว่าแต่ละอันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะลองใส่ตัว สั้นดูนะครับจะเป็นยังไง ตัวสั้นนี่ใส่แล้วมันจะเข้าไปลึกหน่อยนะครับ เข้าไปลึกลึกเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ มันจะลึกเกินไปนะครับ ใส่ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ อันนี้ หรือว่าเราต้องใช้กับตัวไหนนะครับอันนี้เพิ่งได้มาครั้งแรก ยังไม่รู้ว่า ใช้ยังไงหรือเราต้องใส่กับ หัวนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลองใส่ดูก่อน อ๋อไอตัวหัวสั้นนี้นะครับ ตัวหัวสั้นนี้ น่าจะใส่กับตัวนี้ ตัวนี้จะมี มันจะดูดนะครับตัวนี้จะดูด อ๋อวิธีการใช้งานน่าจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับหัวสั้นๆเนี่ย ให้ใช้กับ ตัวนี้ น่าจะให้ใช้กับตัวนี้นะครับเอามาเสียบเข้ากับตัวนี้ น่าจะเป็นแบบนี้นะครับมาเสียบเข้ากับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เสียบเข้ากับตัวนี้ต่อเข้ากับตัวนี้ต่อนะครับ น่าจะประมาณนี้นะ น่าจะประมาณนี้นะผมว่า ถ้าเราจะเปลี่ยนหัว เราก็ดึงออกมาได้เลย จากนี้ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนอีกตัวหนึ่ง ที่มันเป็นหัวแบบชนิดไหนก็ได้นะครับใส่เข้าไป อย่างนี้สามารถที่จะขันสกรูเป็น ตัวหัวเหลี่ยมนะครับตัวหัวสี่เหลี่ยมก็ได้หัวแบนก็ได้นะครับ อันนี้น่าจะใช้แบบนี้แหละผมว่านะเท่าที่สังเกตดูเวลาเรา ใส่เข้าไปอ่ะมันจะต้อง เวลาเราใส่หัว ดอกไขควงนะครับจะต้องเป็นหัวแบบนี้นะครับ หัวที่เป็นหัวหกเหลี่ยมแล้วก็มี ขั้นตรงกลางอย่างนี้นะครับถึงจะใส่เข้าไปกับตัวนี้ได้ นะครับ แต่ตัวนี้ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้นะครับทุกหัวเลยนะครับ ต้องเวลาใช้งานต้องเอามาใส่กับ หัวนี้ นะครับ เมื่อกี้ลองดูแล้ว น่าจะประมาณนั้นแหละ ถ้าเราเอามาใส่เลยตรงนี้เลยเนี่ย ใส่ไม่ได้นะครับมันจะเข้าไปข้างใน เผลอๆดึงไม่ออกเลยซ้ำนะ ต้องใส่กับตัวนี้ที่เป็นหัวบล็อก มาให้ แล้วก็ใส่เข้าไปนี่อีกทีหนึ่งแล้วก็ เราสามารถใช้งานได้เลยนะครับ เป็นแบบนี้ โอเค ตอนนี้ก็ใช้งานแบบนี้แหละครับ นะ เท่าที่สังเกตดู โอเคมีหัวให้หลากหลายมากนะครับ สำหรับตัวนี้ตัวที่เป็นหัวยาวนะครับ ตัวที่เป็นหัวยาวไม่มีปัญหานะครับเพราะว่า ตัวนี้ มันมีขนาดเท่ากันแต่แล้วก็มีหัวแบบหกเหลี่ยมแล้วก็มีตัวล็อกตรงกลางนะครับเรียกหัวเฮกนะครับใส่เข้าไปได้เลย อย่างนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยใส่เข้าไปได้เลยแล้วก็สามารถใช้งานได้เลย นะครับอย่างนี้ โอเค แล้วก็ เวลาใช้งานเสร็จเพื่อนๆก็เก็บนะครับ ก็ใส่เข้าไปตรงนี้เลยนะครับเก็บ ให้เป็น ระเบียบเรียบร้อยนะครับนี่ใส่เข้าไปตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะลองใส่ดูว่ามัน ใส่กันได้ไหมนะครับ ตัวนี้น่าจะไม่ได้นะครับตัวนี้ อาจจะเอาไว้ยิงพวก ที่เป็น หัวน็อตนะครับพวกนี้ น่าจะเป็นหัวน็อตอาจจะเป็นพวกยิง หัวน็อตกระเบื้องนะครับพวกที่เป็น บล็อกเล็กๆนะครับน่าจะเป็นตัวสำหรับ ใช้ยิงกระเบื้องแล้วก็สกรูที่เป็นหัวน็อตนะครับตรงนี้นะ น่าจะใช้หัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้จะ กี่มิลผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ น่าจะ ใช้กับ หัวที่เป็นน็อตนะครับแล้วก็มีตัวนี้จะมี เป็นแม่เหล็กนะครับเป็นแม่เหล็ก เวลาใส่เข้าไป ถ้าสมมุติตัวนี้เป็นหัวน็อตสกรูนะครับก็ใส่ไปมันก็จะเป็นแม่เหล็กดูดอย่างนี้เลยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับไม่มีหลุดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก็จะมาลองกับตัวนี้เลยที่ผมอยากได้ ซื้อมาตัวนี้ นี่เลยตัวพระเอกนะครับ นี่เลยตัวพระเอกก็คือ เราสามารถที่จะใส่ตัวไหน นะครับตัวนี้ก็ เดี๋ยวลองใส่ตัวนี้ก็ใส่ได้นะครับ ตัวนี้ สำหรับขันสกรูนะครับเพื่อนๆก็ เอาตัวนี้ฝั่งนี้นะครับทุกดอกเลยนะครับใส่เข้าไป อย่างนี้ นะครับแล้วก็ สามารถใส่เข้าไปได้เลยอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ ก็จะเป็น ไขควงนะครับ โดยที่เราจะใช้งาน แบบนี้นะครับเดี๋ยวจะหาสกรูมาใช้ สกรูมาใส่สักอันหนึ่งที่ตัวมันยาวๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ให้ดูนะครับวิธีการใช้งานของเจ้าหัวตัวนี้นะครับซึ่งเป็นพระเอกของในกล่องเนี่ยคือตัวนี้คือเป็นพระเอกเลยนะครับ เราก็ใส่ หัวสกรูเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็ดันตัวนี้ลงมานะครับดันมาให้คุมกับไอ้เต้า ตัวหัวสกรูตัวนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ ยิงสกรูไปเลยนะครับ พอยิงไปแบบนี้ พอสกรูเข้าไปกับเนื้อไม้หรือเนื้อเหล็กนะครับ มันก็จะดันไอ้ตัวนี้เข้ามาเรื่อยๆมันก็จะดันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ทำให้ ตัวน็อตตัวนี้ของเราไม่กระเด็นออกนะครับเพราะว่าถ้ายิ่งยาวนะครับโอกาสที่จะ น็อตตัวนี้จะกระเด็นออกนะครับมีโอกาสสูงนะครับแต่ถ้าเรามีตัวนี้ เป็นตัว ล็อกไว้นะครับ มันก็จะทำให้เรายิงสกรูได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่มันจะเวลาเข้าไปในเนื้อไม้นะครับเนื้อเหล็กมันก็จะค่อยๆดันตัวปอกนี้ขึ้นมานะครับ ก็ เป็นการระบบการใช้งานที่ง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆมีไว้นะครับ เป็นประโยชน์มากๆนะครับ เวลาใช้งานก็สามารถหยิบมาใช้ได้งานหยิบมาใช้งานแบบได้ง่ายๆเลยนะครับก็เป็นความสะดวกนะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมของ DEWALT นะครับเป็นไขควง ที่เป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับ ไขควง กระแทกนะครับหรือเรา สามารถใช้ได้กับดอกสว่านตัวนี้ไม่ใช่ดอกสว่านนะครับดอกไขควงชุดนี้นะครับสามารถ ใช้ได้กับสว่านกระแทกได้นะครับ ก็เอาไปปรับใช้งานกันนะครับเพื่อนๆครับ